นตัวไปข้างหลังเงี้ยเหมือนเวลาออกกำลังกายท่าเนี้ย
อ่ะ
เนี่ยก็เด้งไปข้างหน้าแทน
มันเหมือนตุ๊ดนะ
มันไม่เหมือนตุ๊ดหรอก ก็ต้องเต้นให้มันแข็งแรงน่ะ มี ใจครั้ง ผู้สาจังเลยชอบ
ไม่ดูผ่านเลย
เกลียดเขาเล่นท่านี้อ่ะ นี่ว่าท่าฉันก็ สาวจริงๆ ทำไมฉันต้องมาดูผู้ชายเต้นท่านี้ที่ฉันไม่เข้าใจเลยจริงๆ นั่นแหละ เพลีย
ก็อย่ามองหน้าดิ หลับตา
หลับตาจะสอนยังไงนะเราจะรู้ได้ไงว่าเต้นผิดเต้นถูกเนี่ย
ย่อเข่าใช่ไหม
สองข้างนะ balance น้ำหนักให้มันเท่ากันสี่ ทิ้งน้ำหนักขานี้
อ่ะ
งอนิดนึง แล้วก็แอนตัวไปข้างหลัง เดี๋ยวอย่าแอนขนาดนั้นอธิบายไม่ถูกหลังตรงหลังตรง หลังตรงเอียงข้าง45 องศาอย่างงี้ ย่อเข่าลง แล้วก็ ขย่งเท้าหน้าอย่างเดียว เด้ง นั่นแหละได้แล้ว ถ้านึกไม่ออกก็เนี่ยเอียง45 องศาย่อเข่าลงยกขานี้เด้งไปข้างหน้า
ย่อเข่าลง
ย่อเข่าก่อนแล้วค่อยยกขา เนี่ยย่อเข่า ยกขา
ยกขา
ตะบัดสะโพกไปด้านหน้า เพลียท่านี้ อยากกินน้ำอ่ะขวดน้ำอยู่ไหนอ่ะ
เหมือนตุ๊ด
ก็ให้ครูสอนสิ ครูสอนแล้วไม่จำเป็นคนอย่างนี้น่ะ เดี๋ยวฉันมาฉันไปเอาน้ำก่อนฉันหิว
ครูบอกให้ได้ฟิลอ่ะ
มุกเธอมาสอนเขาเต้นท่านี้สิออกมาคืนนี้
เสร็จอีกเหรอเมื่อไหร่จะ
ครั้ง
เต้นเสร็จสักที
เขาบอกว่าเหมือนตุ๊ดน่ะ
ก็เหมือน
เฮ้ยตรงนี้แอร์เย็นน่ะ
ฉันทำไม่ได้เหมือนกันอ่ะ
เย็นกว่าทุกที่นะเธอมายืนตรงนี้ดูสิ
มาคืนนี้ ทำยังไงอ่ะ
นี่เธอลองเธอยืนเอียง45 องศาใช่ไหมยืนไปเอียงไปอย่างงู้นน่ะ แล้วเธอก็ย่อเข่าลงน่ะแล้วก็ยกขานี้ขึ้นข้างนึง
บอกมาคืนนี้
แล้วเธอก็เด้งตูดเห็นไหมน้องมุกยังทำได้เลยเห็นไหมน่ะเธอเห็นไหม
รู้แล้วพี่บีมเอาสะโพกไปดิเอาตรงนี้เอาให้มันขึ้นเอียงนิดนึงอ่ะ
เอาสะโพกอะสะบัด สะโพกนะสะโพกตรงนี้นะตรงนี้
ไม่ใช่ตรงนี้ไม่ใช่ตรงอ่ะแบบว่าให้มันออกข้างนิดนึงอ่ะ
เนี่ยตรงเนี้ยให้ไปข้างๆไปข้างๆอ่ะ
ให้มันออกข้างอ่ะ ก็ของพี่จะขึ้นตรงๆใช่ปะ
โอ้ยไม่จะขึ้นตรงๆ
อะไรนะ ของพี่ขึ้นตรงๆ
เออก็ให้มันเอียงข้างเออมันต้องออกข้างๆนิดนึงอ่ะ
มันต้องแบบออกข้างๆนิดนึงอ่ะเออข้างๆอ่ะ
เออออกตรงสะโพกที่เรายันขาไว้อ่ะ
เหมือนแบบไปอย่างเงี้ย
แล้วพี่จะหมุนทำไมอ่ะ
เหมือนไปอย่างเงี้ยเหมือนไปอย่างเงี้ยแต่ว่าไป45องศาอ่ะ
อยากได้มาคืนนี้
แล้วคือเรามาเต้นท่าอะไรท่านี้
ออกมา มาคืนนี้ อยากได้กัน
บ้านเดาพังนะ
ฮะ
มันเป็นศัพท์หมอน่ะ
ยังไงวะ
ฮะ
มันเป็นศัพท์หมอน่ะ
ฮะ
บันได
ตอนแรกฉันก็ไม่รู้จักแต่ฉันไปร้องเพลงกับวงหมอฉันรู้จักคำนี้น่ะ
คือรา
เขาเล่นเกมอะไรกันไม่รู้
คือรา
มันก็คือสะโพกนั่นแหละ
คือ เวลาหมาผสมพันธุ์นะบันเดาอะ อ้าวก็จริงๆอ่ะ
ทำไมเขาบอกฉันว่ามันเป็นสะโพกน่ะ
อ่ะ
เขาบอกฉันว่ามันเป็นสะโพกไม่ใช่เหรอ
ก็สะโพกไง
ก็สะโพกไงแล้วมันเกี่ยวอะไรกับหมอ
อ้าวก็ถ้าหมาผสมพันธุ์มันก็ต้องใช้สะโพกไง
เป็นหมาอะไรไม่รู้นะ
ออกมาคืนนี้
เอากองตัดหรือเปล่าเนี่ยตึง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 
พี่บีมชัดๆเลยน่ะ
ฉันไปดีกว่าฉันไปหาน้ำกินแล้วฉันอายน่ะ
ก็มันเป็นหมาจริงๆไม่ได้พูดอะไรอ่ะ
ดูสภาพหน้าฉันสิหน้าฉันอายมากเลยนะ
ไม่เอาแล้วไม่อยู่กับพี่บีมเดี๋ยวก็
ฉันไม่ต้องปัดแก้มเลยเธอดูหน้าฉันสิ ทำไมเข้ามาเหมือนจะเย็นแต่มันไม่เย็นอ๋อมันมีช่องแอร์
ที่หลังไม่ต้องนะขอบคุณครับ
เห็นว่าน้ำหมดเลยไปหยิบให้
อะไรนะ
เห็นว่าน้ำหมดเลยไปหยิบให้ ไม่สำนึกบุญคุณนะเนี่ย
เลอ
คืนมา ร้อนว่ะ
อยู่ตรงนี้อ่ะ
สรุปเต้นได้ไหมเนี่ย
มันก็ยังไม่พิวอ่ะ มันต้องอยู่ในเพลงอ่ะเดี๋ยวฟิวมันมาตัวเต้นเต้นเถอะ แต่มันต้องก็อยากได้ท่าเป๊ะๆก่อนไง
ไม่ต้องห่วงหรอกความหื่นก็กินขาดแล้วน่ะ ฉันหาช่องแอร์อยู่เนี่ยตรงนี้คือช่องแอร์น่ะ
ไม่แต่ท่าเขาเป๊ะไงท่าเขาเป๊ะ มันลงมาอย่างนี้ป่ะยังไงสวยกว่า
ค้างไว้ที่เดิมปะครูเขาค้างไว้ไหม
ใช่ค้าง
ค้างไว้สวยกว่า คืนนี้ เขาเห็นเขาแบบเด้งต้องแอนตูดไปข้างหลังก่อนอะ
นี่มันเหมือน
ข้างหลังสิไม่ใช่ข้างหน้าไอ้ข้างๆน่ะข้างหลังตรงๆลงมาน่ะ แอนตูดใส่ ฉันเลยกลัวเพลงนี้จริงๆเลยฉันไม่ชอบตั้งแต่แรกแล้วเนี่ย
ทำไมอะ
ก็มีน้องคนนึงมันเคยร้องเพลงนี้มันก็มาเต้นท่าที่ใส่ฉันน่ะ จะกี่ครั้ง
โอ้ยฉันเหนื่อย
ด้านข้างเหรอ
จริงๆเลยนะ
ด้านหลัง แต่เอียงตัวด้านข้างแต่แอนไปข้างหลังแล้วก็เหมือนเอาสะโพกเพิ่มข้างๆนิดนึงอ่ะแล้วก็มาข้างหน้าแบบ45
หลัง เหมือนแบบ เงี้ยเหรอ
องศา
อืมอืม
ลองแบบไม่ต้องใช้มือก่อนยืนอย่างนี้ยืนตรงๆก่อน
อ่ะ
แล้วก็ลองย่อตูดลง ย่อตูดลงอย่างนี้แล้วก็ไปข้างหน้าดันตัวไปข้างหน้าดันตูดไปข้างหน้าเคยทำท่านี้ปะเงี้ยงี้งี้งี้ที่แบบเบสิกเต้นอะ <laughs> ตลกน่ะถ้า ดูบีมทำสิมุก
ดูแล้ว
อุ้ย
อ่ะงั้นอย่างนี้ยืนเฉยๆแอนไปข้างหน้าแอนไปข้างหน้า ข้างๆหลัง ข้าง หน้า แล้วหลัง หน้า หลัง อย่าเข่าเข้าข้างในเข่าออกข้างนอกดิ
Things I
ขาบานออกดิ
เนี่ย
ไปข้างหลัง ข้างหน้า
never had,
ด้านข้างหลัง
never had,
หน้าหลัง
never had,
หน้า แล้วก็คราวนี้ก็เอามาผสมคือเราอย่างนี้
never,
ใช้ความรู้สึกเดิมคือแอนหลังหน้าหลัง
never.
แค่นี้เหมือนทำเงี้ย แต่ว่าเป็นข้างหลังแทน
Oh, every time I fall
ไม่ปวดเลยเหรอ
ไม่น่ะ
ไม่ปวดเลยเหรอหรือว่าเราเก่งวะ
ปวดขาเกร็งขาฝั่งนี้ใช่ปะ
นี่ปวดสองอันนี้เลย
สะโพกไม่ปวด
ปวดสองอันเนี้ย
โอ้ โอ้
ปวดตรงเนี้ย
โอ้ย
เหมือนมันเกร็งอ่ะ
โอ้ ฉันเพลียน่ะ นางเก่ง น้องชายนางน่ะ
ไม่เกี่ยว
เก่งทำไม พี่รู้ได้ไงว่ามันเกร็ง
สื่อตลอดมุก
พี่เบลเลยกูไม่ได้สื่อเลยนะ ก็พี่เบลพูดมา แล้วก็สงสัยนะ
น้องสาว เดี๋ยวน้องสาว โอ้โห เดี๋ยวน้องสาวเรียนพยาบาลก็ชินเนาะ เห็นจนชินอ่ะ เอาไม่เกี่ยวจริงๆ
ฉันกลืนน้ำไม่ได้นะคะ พี่เอาทิชชู่มาเช็ดก่อน
ตลกอ่ะ Every night, every night, night, oh.